จะรวยหรือจนก็คนเหมือนกัน แต่ใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้รวยๆนะครับ
โอ้
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ และคลิปนี้นะครับ ติจะมาทำ challenge คนรวย
vs คนจน นะคะเอาปลาหมึกตัวหนึ่ง ยี่สิบห้าบาทจ้า มียี่สิบอ่ะ โอ้ โอ้ อืม ฮ่าได้แล้วยี่สิบห้าบาท โอ้
แม่ค้า เอาปลาหมึกตัวหนึ่ง เอาตัวใหญ่ๆนะ
โอ้
เอาตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ อืม
ขอบคุณครับ ว้าว
อืม อืมอย่าง
หมึกทาโกะครับ
อืม วัดวัด อู้ว้าว อุ้ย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  ว้าว อืม
อืม
โอ้ไข่กุ้ง อืม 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 อืม
อ๋อ ไข่ปลาแซลมอน อืม
อืม ว้าวโอ้ ว้าว อืมว้าว โอ้ โอ้
ขอบคุณครับ เฮ้ย อืม
อืม
อลาสก้าทองคำ
ทำไมถึงรวยอย่างนี้อ่ะ
ก็เราทำงานขยันขันแข็งแล้วก็เก็บเงินถึงได้มีวันนี้ไง มาชนกัน
เป็นเพื่อนกันได้ไหม
ได้สิ แกเป็นน้องสาวฉันอยู่แล้ว <laughs> ขอของหวานหน่อยครับ นี่ ขอบคุณครับ โอ้ ของเธอเหรอ
ใช่
ขอเครื่องปรุงด้วยครับ
เครื่องปรุงด้วย อืม
อืม <laughs> ราดน้ำกะทิลงไปอู้
อืม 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 อืม
อ้า
อืม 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 อืมเอาไหม
อ่า
อืม อร่อยอร่อย
เค็ม อืม เอาไหม
เอา ฮะ
อ่า อร่อย ครั้งแรกเลยเนาะกับมะม่วงทองคำโรยน้ำตาลฉ่ำๆดังเกลือนาตาปี
เอาไหม อืม
คลิปนี้ติกับน้องขอลาไปก่อน
แล้วเจอกันคลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย ไม่ว่าจะจนหรือจะรวยเนี่ยก็มีสิทธิเท่าเทียมกันที่สำคัญนะครับ อย่าลืมขยันทำมาหากินนะครับ จะได้รวยขึ้นมาได้นั่นเองครับ สู้ๆนะครับทุกคน อ่ะ เราให้
อ๋อ
<laughs> อื
อืม
ม
อืม
อื มเดี๋ยวนะทองคำ